Mitsubishi Xpander 1.5 ปี 2019 เข้ามาใหม่บอกเลยว่าสวยมาก และที่สำคัญมาในราคาพิเศษ 469,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเทียนมีมี่ที่ประเสริฐผลยูสคาร์คนดีคนเดิมเหมือนเดิมเลยพี่คะวันนี้อยู่กับเราที่ประเสริฐผลยูสคาร์สำนักงานใหญ่นครพนมต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนเลยว่าประเสริฐผลยูสคาร์เรามี 23 สาขาทั่วประเทศ และที่สำคัญสต็อกรถ 900 คันจอดกระจายสาขากันอยู่พี่ๆสนใจรถรุ่นไหนบอกเลยว่าหนูมีให้ทุกรุ่นทุกแบรนด์แน่นอนนะคะอ่ะวันนี้นี่เห็นไหมอย่างที่โชว์เลยเป็นรถครอบครัวค่ะพี่ Mitsubishi Xpander นะคะปี 2019 เข้ามาใหม่ ก่อนจะไปชมการรีวิวรอบคันนะคะหนูฝากพี่ๆ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทีมคอนเทนต์ประเสริฐผลด้วยนะคะ และที่สำคัญพี่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางเรานะคะ บอกเลยว่าโปรวันนี้มีมาให้อีกแล้ว โปรจาก YouTube เนาะมีมาให้โดยตลอดเลยนะคะ เพราะว่าแบบว่ามันเป็นแบบเหมือนคนแบบไม่ค่อยเข้ามาเช็ค แต่แบบว่าถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าได้โปรคุ้มมากแน่นอนนะคะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวหนูพาชมตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะคะอ่ะมาเลย Mitsubishi Xpander นะคะ มาพร้อมโลโก้ Mitsubishi สีแดง Xpander เป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีโครเมียมอีก 3 ชั้นนะคะพี่ขาสวยมาก เห็นไหมไฟหน้าเขาเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ และได้ชุดสเกิร์ตรอบคันเลยคันนี้ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย สวยมาก มันเป็นสีดำแบบเป็นรถครอบครัวสีดำที่แบบดำหมดเลยอ่ะพี่มันเป็นดำดุอ่ะสวยมากคันนี้นะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มรถครอบครัวนะคะ มาเดี๋ยวหนูพามาดูตรงซุ้มล้อกันบ้าง 1 2 3 205/55 R16 ล้อแม็กขอบ 16 นะคะ ยางอาจจะเป็น ยางปีลึกหน่อย ยางอ่ะเป็นยางปีเก่าแล้วเป็นปี 2019 แต่ไม่ต้องห่วง ใครที่เข้ามาจองโปรนี้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนยางให้เนื่องจากแบบว่าตัวรถอ่ะยางเป็นแบบว่ามาตั้งแต่เจ้าของเดิมจนดอกอะไรหายหมดแล้ว เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะคะพี่ขาถ้าใครสนใจนะ ไม่ใช่ว่าใครสนใจ ถ้าใครเอาคันนี้เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้เลยนะคะ เนื่องจากเป็นแบบว่ายางค่ะแบบเพิ่งจอดประมาณวันเสาร์เนาะ ตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นี่เป็นวันจันทร์นะคะพี่ เดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มาพร้อมกระจกพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED มาให้ในตัวแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวไม่ใช่ LED เนาะหรือ LED LED นะคะพี่คะ มาพร้อมอ๋อแต่ว่ามาพร้อม อันนี้ก่อน มาพร้อมมือเปิดโครเมียมนะคะ เป็นระบบกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อย กันสาดอ่ะเหมือนเขาถอดออกนะคะ มันทำให้แบบว่ามีคราบกาวที่แบบว่าติดตรงกันสาดเดี๋ยวอันนี้แบบต้องบอกตรงๆเลยว่าเพิ่งเข้ามาจอด เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะพี่คะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้ อันนี้คือแบบว่าเอามาให้ดูก่อนว่ามี Xpander เข้ามาใหม่นะ คันนี้งวดประมาณ 8-9 พันด้วยประเด็น สวยมากพี่ มือเปิดโครเมียมเนาะสวยเห็นไหมชุดสเกิร์ตสวยมากดำดุ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังด้วย โอ้ตอนนี้บอกเลยว่า อาจจะแคบไปนิดนึงเนื่องจากรถเยอะนะคะ เนื่องจากรถเยอะ มาพร้อมชุดสปอยเลอร์นะคะ ไฟท้ายไฟเบรกไฟถอยอะไรมีให้หมดเนาะ ไฟท้ายใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ไฟถอยไฟเบรกอะไรอยู่ครบใช้งานได้ปกติ มาพร้อมโลโก้ Xpander ไหนดูซิ หลังมีเซ็นเซอร์ให้อีก 2 แล้วก็มีกล้องหลังให้ในตัวตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวหนูเปิดให้ดูดีกว่าจะได้ชัด นี่มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะ ครบจบเลยค่ะพี่ๆฟืบโอ้โห โอ้โหสุโหพี่ กว้างมาก ก่อนจะกว้าง เดี๋ยวพาดูหัวน็อตก่อนละกัน เดี๋ยวพาดูหัวน็อต ก่อนจะไปดูว่าเขาเก็บสัมภาระได้เยอะสักเท่าไหร่ ที่แน่คือน็อตเดิมน็อตไม่ขยับเลย และก็เม็ดอาร์ข้างบน เดิมๆเลยพี่คันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะคะ คันนี้ไม่มีชนเดิมทุกอย่างและนี่ ที่หนูโชว์ไปน้องพับเบาะเนาะ อันนี้คือพับเบาะไปแล้วนะแถวหนึ่งก็เลยกว้าง แล้วก็เขาเป็นอะไรให้นี่ เป็นแบบว่าเหมือนแบบเก็บของเล็กๆน้อยๆได้อีกเป็นช่องเล็กๆน้อยๆเนาะ เก็บของลูกเก็บของหลานอะได้อยู่ อุ้ยสวยอะพี่ แล้วจุของได้เยอะด้วยนะ ถ้าไปกันไม่เยอะ ถ้าของเยอะก็ยิ่งจุได้อีกเพราะว่าเขาพับเบาะได้นะคะ แล้วก็เห็นไหมเขาได้สเกิร์ตท่อคู่มานะคันนี้อะเป็นชุดแต่งเขานี่เม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบเลยพี่ เม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบเลย ชืบครบจบมาเดี๋ยวพามาดูออปชันด้านใน ชึบมา เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะโอ้โหเขามีแอร์หลังจะอยู่ด้านบนนะแอร์หลังจะอยู่ด้านบนนะคะ แถว2ก็พับเบาะได้เหมือนกันค่ะพี่ๆแถว2ก็พับเบาะได้เหมือนกัน แต่ยังไม่มีช่องเสียบ USB ให้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น ชึบ
ขึ้นอะไรบอกให้พับ พับบอกไง
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไปเลย
<laughs> เกิดการเข้าใจผิดเนื่องจากบอกว่า อันนี้พูดบอกว่าพับเบาะได้ แล้วตากล้องก็บอก สรุปให้ขึ้นไปนั่งเหรอหรือให้ยังไง อ่ะถึงจะบอกเอาถ้านั่งแล้วก็นั่งก่อนอันนี้เห็นไหม ถ้านั่งก็นั่งได้กว้างแต่ไม่รู้มันปรับยังไงอันนี้ไม่รู้จริงๆมันปรับยังไงอ่ะ
เออนั่นแหละ
ได้แค่นั้นเหรอ
ตรงนั้นแหละปรับอ่ะ
นี่เหรอ
เออ
นี่เหรอ
ดึงเออ
อ๋อ <laughs> ไม่รู้ว่ามันต้องปรับอย่างนี้ไงไม่เคยมีรถครอบครัวนะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวพาพับเบาะเดี๋ยวให้พับเบาะ อันนี้ก็ดึงอีกใช่ไหมโอ้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนน้องขึ้นไปได้อีก เป็นไง เลิศมาก โอ้โหอันนี้น่าจะจุคนไปเยอะมากเลย <laughs> จุของจุอะไรได้เยอะมากเลยพี่ นี่แล้วก็ล็อกมันล็อกเองนะเลิศ มีแอร์หลังให้ครบทุกจุดครบจบ เดี๋ยวพามาดูออปชันด้านหน้า นี่เห็นไหมระบบกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วแบบว่าเราไม่ต้องแบบว่าถือกุญแจมาปลดล็อกแล้วอะ ถ้าอยู่ใกล้ก็คือปลดได้เลย เดี๋ยวพาดูออปชันด้านในเริ่มที่ประตูก่อนแล้วกัน สวิตช์ไฟฟ้าทั้ง4ด้านนะ4ด้านนะพี่ๆ อู้แบบคันนี้สวยอะ เขาแบบมีลวดลายอะไรมาให้ครบเลย สวยครบจบ Mitsubishi Xpander นะคะ สวิตช์ไฟฟ้าทั้ง4ด้านพับเก็บกระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ขยับเข้ามาเป็นปุ่ม Push Start นะคะพี่คะปุ่ม Push Start มีโหมดอะไรอะกันลื่นใช่ไหม กันลื่นใช่ไหมไม่เห็นอะ ใช่โอเคใช่กันลื่นนะคะ และคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 85,762 กิโล ปีเท่าไหร่อ่ะ ปี 19อู้ไมล์น้อยนะ ไมล์ 85,000 เองพี่ๆไมล์น้อยนะสำหรับตัวรถปี 19 ไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็ เอาที่พวงมาลัยก่อนเนาะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สั่งการด้วยเสียงโทรเข้าโทรออกปุ่ม cruise control ด้วยนะคะคันนี้สวยมาก พวงมาลัยเขาเป็นหุ้มหนัง แล้วก็เจ้าของก็ซื้อที่แบบว่าอัน ที่หุ้มหนังมาอีกนะคะ ได้โปรดตากล้องอย่าหัวเราะเรานะคะ แล้วจะมีแบบว่าภาษาไทย ภาษาย้อภาษาลาวอะไรปนกันไปนะพี่ๆอ่ะก็อย่ามาด้านบนนะคะ มีที่บังแดด มีกระจกให้แล้วเรียบร้อยทั้งสองที่เลยพี่ จึ๊บ ไฟใช้งานได้ปกติทุกอย่างค่ะพี่ ครบจบเลยนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กครบทุกจุดนะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะ เห็นเล็กๆขนาดนี้ touch screen ได้นะคะพี่เป็นแอร์ manual นะ ยังเป็นแอร์ manual แล้วก็ขยับลงมาด้านล่างมีแบบเก็บเหรียญได้อยู่ตรงที่เปิดปิดอะเก็บเหรียญได้ แล้วก็มีหัวแปรงให้อีกหนึ่ง มีหัวแปรงหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นแบบ feel แบบที่เก็บของเล็กๆน้อยๆอะพี่ๆ แล้วก็นี่ เล่มรถ ยังอยู่ เกียร์ออโต้ไหนดูซิ ต้องส่องนะ นี่ไงมีหัวแปรงให้อีกหนึ่ง ตรงที่พักแขนอะที่พักแขนได้ไหม น่าจะพักแขนได้ โอเค ที่พักแขนมีแบบว่าหัวแปรงให้อีกหนึ่งนะคะ เป็นเบาะหนังอย่างดีเลยพี่คันนี้สวยมาก ครบจบแล้วที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะ รถครอบครัวที่น่าใช้และผ่อนเบาๆมาก ผ่อนแค่ 8,900 บาทค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูห้องเครื่อง ไปดูหัวน็อต ไปดู เม็ดอาร์คต่างๆด้วย ว่าเขายังจะสวยแจ่มไหมคันนี้ เพราะผ่อนเบามาก ที่แน่ๆคือทุกอย่างอะรอบไอ้ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือฝาประตูหรือฝาท้ายเนาะ เขาแบบว่า หัวน็อตยังเดิมๆ ส่องก่อนนะไม่ใช่อะไรนะพี่ๆไปเจอข่าวข่าวหนึ่งในตอ เปิดมาเจอน็อต งูนอนอยู่ ก็เลยต้องส่องนะ ชึบ ชึบ นี่คันนี้เครื่องเดิมนะคะพี่ขาเครื่องเดิมน็อตเดิมทุกอย่างเดิมๆเลยพี่ เครื่อง 1.5 นะคะ เครื่อง 1.5 ปี 2019 ไหนขอดูหัวน็อต ไหนดูซิดูไปพร้อมกันเลยพี่ๆโอ้โห น็อตฝาค้ำแล้วหนึ่งดีเยี่ยมน็อตฝากระโปรงอีกหนึ่งอันนี้ฝาค้ำอันนี้ฝากระโปรง น็อตแก้มซ้ายขวาแล้วก็น็อตตะเข็บพี่ ไม่เคลื่อนย้ายเลย ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คแล้วก็ตัวแบบหัวน็อตโอ้โห เอี่ยม เอี่ยมมากคันนี้ โอ้โห เฮ้ย เนียบเกิน พี่ คันนี้การันตีว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวกอไม้แน่นอนนะคะ ถ้าใครซื้อไปตรวจเจอนะ เรารับซื้อคืน นี่ เป็นไงบ้างพี่ Mitsubishi Xpander 1.5 ปี 2019 ถ้าใครแบบว่า คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 9,000 แต่ถ้าใครแบบว่ามีเครดิตได้ดอกเบี้ยพิเศษ อาจจะได้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาท มาในราคาแค่ 469,000 บาทอ่ะเหมือนที่หนูแจ้งไปเหมือนแบบว่าต้นคลิปเนาะที่หนูบอกว่าหนูมีโปรให้ โปรวันนี้คือหนูให้จองแค่100เดียว ได้ส่วนลดด้วยนะ จอง100เดียวได้ส่วนลดตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 คันนี้หน้าร้านขายอยู่ที่ 489,000 บาท แต่ถ้าใครจองคลิปนี้ จอง100เดียวภายในคลิปนี้เนาะ หนูแจกโปรจอง100เดียว หนูลดให้เหลือ 469,000 บาทนะคะ เหมือนที่หนูขึ้นต้นไปนะคะ โปรนี้อยู่ที่เฉพาะแบบว่าในช่องแดงเท่านั้น ช่อง YouTube นี้เท่านั้นนะคะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย และที่สำคัญพี่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางเราที่ประเสริฐผลยูสค่ะ 23 สาขาทั่วไทยไม่ว่าอยู่ไหนก็จัดส่งฟรี ใกล้ไกลแค่ไหนเราจัดส่งฟรีหมด ภาคใต้จัดส่งไกลสุดนราธิวาส ภาคเหนือจัดส่งไกลสุดเชียงราย อยู่ไกลแค่ไหนไม่ต้องห่วงเจ้าหน้าที่ไปเซ็นสัญญาฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาด้านล่างนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น @ps34 หรือเบอร์โทรบริษัทได้นะคะยังไงวันนี้จะขออนุญาตลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รีบติดต่อมาได้เลยนะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ